สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อกันวรา
กันวลาพูดเสียงดังเนี่ย <laughs> ไม่มีเสียง
กันวราแสงไทยค่ะ
น่ารักอย่างนี้มาจากจังหวัดอะไรคะ
กำแพงเพชรค่ะ
กำแพงเพชรใช่ไหม ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมากเลย
สัมภาษณ์โล่งหรือยัง
อ่าโล่งแล้วค่ะ
โล่งแล้วใช่ไหมคะ แล้วนายจ้างคิดว่านายจ้างทำไมถึงเลือกเรา
ก็น่าจะพูดเยอะ
พูดเยอะ <laughs> สัมภาษณ์ภาษาอะไร
ภาษาอังกฤษค่ะ
ภาษาอังกฤษใช่ไหม เราก็ตอบได้เนาะ โอเค เป็นยังไง รู้สึกยังไงมาเห็นบริษัทพี่แล้วรู้สึกยังไง
ก็โอเคค่ะ
โอเคเนาะ บริษัทใหญ่
คิดว่าจะแบบเออ
อ่า
อะไรนะคัดเลือกแบบยากขนาด
อ่า โอเค แล้วก็เดี๋ยวรอนายจ้างปั๊มลายนิ้วมือ แล้วก็อธิบายรายละเอียดงานฟังนะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อน้องอะไรคะ ชื่อน้องอะไรนะ น้ำฝน ตื่นเต้นไหม สอบผ่านแล้ว โล่งโล่งหรือยัง โล่งแล้ว ดีใจไหม ดีใจ จะบินไหมเนี่ย บิน <laughs> ดีใจไหม พี่อยู่ดูแล พี่อยู่ดูแลดีไหม ดูแลดีมาก <laughs> มาตั้งแต่เช้าเห็นบริษัทแล้วรู้สึกยังไง เห็นบริษัทพี่ กว้างดี <laughs> ใหญ่ดี โอเค เดี๋ยวยังไง รอคุยกันอีกทีหนึ่งนะ จ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่อน้องอะไรคะ
ชื่อนุจนาจันทร์สิริสุขค่ะ
โอเค มาสอบตั้งแต่เช้า มาหาพี่อยู่กี่โมงตอนเช้า
เอ่อประมาณ
ตีห้า
ใช่ค่ะตีห้า
เอานั่นไงเขาจะสัมภาษณ์ ตื่นเต้นไหม สอบผ่านแล้ว
ตื่นเต้นมาก
<laughs> ขนลุกเลยตอนสัมภาษณ์ใช่ไหม
ใช่หนูเหงื่อเต็มมือเลยอะ
<laughs> โอเค ไม่มีอะไรพี่มาถามความรู้สึกเฉยๆว่าเป็นยังไง
ค่ะ
เดี๋ยวเขาจะให้เข้าไปในห้องหมายเลขสามแล้วก็ปั๊มลายนิ้วมือนะคะ ยืนยันว่าเราสอบการสอบผ่านการคัดเลือก
ค่ะ
พร้อมที่จะบินนะคะ โอเค สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อกิฟต์ค่ะ
ชื่อกิฟกิฟมาจากจังหวัดอะไร
อ่ามากรุงเทพเนี่ยค่ะอยู่วัชรพล
อ๋อทำงานอยู่ตลาดถนอมมิตรใช่ไหมเราคุยกันไปแล้วพักหนึ่ง
ใช่ค่ะ
<laughs> ดีใจไหมได้มาอยู่ทีมงานพี่อิ๋ว
ดีใจมาก
ดีใจมาก ตื่นเต้นไหม
สุดๆเลย
สุดๆ สอบผ่านแล้วรู้สึกยังไง
โล่งค่ะ
โล่ง
โล่งมาก
<laughs> ตอนนี้กี่โมงแล้ว
ตอนนี้
หกโมง
หกโมง
มาตั้งแต่กี่โมงมาสอบ
มาถึงตีห้าค่ะ
มาถึงตีห้า อืม หายตื่นเต้นหรือยัง หิวข้าวไหม
หิวมาก
หิวมาก
ง่วงด้วย
<laughs> ง่วง
ใช่
ถ้านายจ้างกำหนดให้บินเดือนหน้าพร้อมไหม
พร้อมค่ะพร้อมทุกวัน
พร้อมพร้อมจะไปไปอย่างเดียว <laughs> พี่อยู่ดูแลดีไหม
มากๆเลยน่ารักมาก
มากๆเดี๋ยว เดี๋ยวใส่หัวมากๆ
มากๆเลย
มากๆเลยค่ะ โอเค ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ เนาะ ซื้อ ซื้อว่าจังไหน
อันจ้ะ
ซื้อหยังก่อนนะ
อันอัน
อ่าน มา มาสัมภาษณ์งานสิงคโปร์ตั้งแต่เช้า
แมนมาแต่ตีห้า
ตั้งแต่จากโมง ตีห้า <laughs> เป็นจังไหนความรู้สึก
ออกจากบ้านตีสี่
จังโมงเราเนี่ย
อยากนอนจ้ะตอนนี้
อยากนอน ดีใจบอสอบผ่านแล้ว
ดีใจจ้ะ
ดีใจ คนมาสอบทางเบิดจากคน
สี่ร้อยกว่าคน
สี่ร้อยกว่าคน เป็นหนึ่งในนั้น
แมน
เตรียมตัวจังไดสอบผ่านแล้วหมายถึงว่าตื่นเต้นบ่หรือว่าจังได
ก็ตื่นเต้นค่ะก็ถามตอบตามคำถามถามหยังมา
เขาถามหยังแน่นายจ้างนายจ้างถามหยังแน่
ตอบไปตาม การถามบอกเขาก็ถามแค่แบบว่าอายุเท่าใดถามชื่อถามแบบประวัติการทำงานจั่งซี้
อืม เออแต่ว่าก็ตอบภาษาอังกฤษ
แม่น แม่น
เนาะก็โอเคเนาะ
ค่ะ
สิได้สิได้ไปบินบ่ตื่นเต้นหายตื่นเต้นยัง
ตอนนี้หายแล้ว
ตอนนี้หายแล้วจนมืดจนค่ำเนาะมาสอบตั้งหลายคนมาแต่จังหวัดใดนี่
สิเข้าคือเก่า มาจากนนท์ค่ะ
นนทบุรีแต่เราเป็นคนจังหวัดใด
หนองบัวลำภูค่ะ
อ๋อหนองบัวลำภูอยู่อยู่อำเภอใด
อำเภอเมือง
อ๋ออยู่อำเภอเมืองแต่ว่ามาเฮ็ดงานอยู่อั่น
อยู่นนท์
นนทบุรีอืมพี่อิ๋วดูแลดีบ่
ดีดูแลดีสุดยอดเลย
<laughs> โปรโมทโปรโมท
แก๊งนางฟ้า
<laughs> โอเคโอเคขอบคุณจ้า